เอาไงดีล่ะ เราต้องรีบไป ว้าย เดี๋ยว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  ว้ายมีรถมา อีดอก ไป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  แบกสัตว์ เอาล่ะ เอาไงดี เฮ้ย หลบแบบ The Matrix หลบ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 อ้ายอ้ายอ้าย อ้าวเฮ้ยมันไม่มี อ้าวตายห่าไปไหนอะ อ๋อนั่นไง Hi girl Hi กูไปละ กูไปละ ไอ้ ว้าย เฮ้ย F6 คือ save โอเค ล็อกอีกแล้ว เหมือนไปทางนี้นะเดี๋ยวเราไปทางนี้ก่อน ตา ว้าย เฮ้ย ออกมาค่ะ
Blood loss detected.
ไม่ค่อยแรงเลยอ่ะเอาปืนดีกว่า โอ้ย Hello
Yeah, let's go.
Let's go อ่ะ เปิดให้หน่อยค่ะ โอ้ขอบคุณ Security
My hands on the guy responsible for this mess.
ไป ดูดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยของ เลิศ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  ปึ๊บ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 
Really like a cold one right now.
เดี๋ยวนะ เติมกระสุนแป๊บหนึ่งนะคะ ดูดิ โหเต็มหมดเลยอะ โห มันดีอย่างนี้นี่เอง เลิศเลิศเลิศอ๋อเต็มหมดแล้ว ฮ่า Enjoy หืม ว้าว อะไรอะเสียงอะไรวะ อ๋อ จริงๆอะเราแทรกตัวมาได้นะ คงไม่มีต่อแล้วเนาะ ว้าย
Automatic medical system engaged.
ให้มันเปลืองเล่นๆแท้
Morphine administered.
เดี๋ยวนะ ว้าย ใครยิงอะไรอ่ะ อ๋อ นี่ไง อ้ายเดี๋ยว จบ ว้าย ชื่อไป โอ้ย เอานี้ดีกว่า เราเดิน ต้องเดินเร็วอ่ะ โว้ยเกือบโว้ย ไปเฮ้ยอ้า ห่วย ไป ชึบ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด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  ลดเอานะ1 2 3 เอาล่ะเดี๋ยวนะเราตั้งสติ โอ้ รำคาญเว้ย จบ เอาล่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ เสียงอะไรอ่ะ ปึ๊บโอเค เอาล่ะตั้งสติก่อน หนึ่ง ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย โอ๊ย ล็อกทำสตีนเลยเนี่ยฮะ เอาล่ะ เราต้องเล็งไปทางนี้ดีๆ เฮ้ยจะ อุ้ย เอาละเหลือตรงที่ย้ายอีกตรงนึงแหละ ปืนพกดีกว่า เฮ้ย ฉันทำได้ I can do it ฉันทำได้ I can do it โอเคแล้วเราต้องไปทางไหน ไหนลองเดินสิ เดินได้ อ้าย หุยขอบคุณพระเจ้าที่ไม่ได้เดินไกล smart เหรอ smart เหรอฮะ smart เหรออยู่นั้นใช่ไหม
Major
สรุปก็คือก็ลงมาอยู่ดี ว้าว โอเค เดี๋ยวเราต้อง ไม่ได้อ่ะมันไอ้นี่เลยอ่ะ โอเคเอาอันนี้ดีกว่า ว้าว จบ เราหาที่ลงกันดีๆดีกว่าเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ก็แค่เนี่ย ว้าย เหมือนทางนั้นคือทางไปต่อ แต่ว่าหลายทางจังเลยอะเดี๋ยวเราเอาไปทางนู้นก่อน โอ้ย โอ้ไม่เลยอะ แตกหนึ่ง เอาละ เผยตัวออกมา อ้าว มันไม่เผยตัวเหรอ หุยนัดเดียวตายเลยเหรอ อ่าฮะ โอ้ เลิศโอเคตรงนี้ยา เหมือนเสียงตัวอะไรใหญ่ๆเลยอะเอาจริง โอเค โจทย์คือ กูต้องไปทางไหน จริงนะเสียงมันเหมือนเป็นตัวใหญ่เลยอะ อ่าฮะ เออ อ่า อะไร เออแต่ว่าเรายังไม่ได้ไปทางนั้นเลยเนี่ยเนาะ เดี๋ยวเราลองลงไปก่อนดิสิ เนี่ยประตูมันก็ชอบเปิดตอนที่เราเสร็จกินหมดแล้วฮะ มีทางนั้นด้วยอ่ะแต่ไปยังไงก่อน โอเค ไปชึบ ไปค่ะ แต่ต้องไปทางนู้นเนาะ โอเค เฮ้ยแป๊บนึงนะ โอเค เตรียมพร้อม หนึ่งสองอ้าวกดผิดหนึ่งสองสามเอ๊ะ อะไรนะ เรา save ตรงนี้ไว้ก่อนดีกว่าเพื่อความชัวร์นะคะ โอ้ย <laughs> มันเป็นทางโล่งเงี้ย เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ว้าว ว้าว มันเห็นเราไปอ่ะ เราต้องยิงเหรอ
Vital signs critical.
กูว่าแล้ว โอเคแป๊บนึงนะตั้งสติก่อน เพื่อให้มันไม่ขวางมาทางขวางทางเรา ฮะ อ้าว โอ้ยไปทางไหน อ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้ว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 
Okay, you might live longer if you learn
โอเคมา เร็วมาเร็ว มาเร็วค่ะ มาเร็ว ไม่มา
I'll stay here and guard this area.
โอเค เอา stay here
Let's get the hell out of here. Okay, I'll secure this area.
มามามาตามมา เฮ้ย
Roger that. Let's run like hell. See you later. Okay, why not? I didn't want to die alone anyway.
โอเค ตามมา ตามมา มาเร็ว มาเร็ว
Yeah, I'll wait here.
มาเร็วสิ
Yeah, we might stand a better... You go on without me. Okay, I'll cover you.
โอเค I'm coming ก็วิ่งมาสิ
Okay, yeah, okay, we might live longer. You go on without me. Roger that. Let's run like hell. Okay, I'll secure this area.
ตายชิบหายแล้ว ฮะ
Yeah, we might stand a better chance as a team up. I'll stay here and guard this area.
เออ เอาแต่เฮียก็มาสิ
Okay, I'll cover you.
ไม่มา <laughs> แล้วกูจะไปยังไง โอ้ โอเค ไปละ อ้า